สวัสดีค่ะ 8 สิ่งที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับจิตใจของคุณ และวิธีการควบคุมพลังพิเศษนี้ ทุกสิ่งอย่างต้องผ่านการฝึกฝน หลายคนน่าจะเคยสงสัยกันว่า จิตหรือจิตใจคืออะไร แท้จริงแล้ว จิตก็คือความนึกคิด เชาวน์ปัญญา ความมีสติ หรือความคิด ซึ่งจิตใจสามารถสั่งการให้เราคิด หรือทำอะไรที่สร้างสรรค์ได้มากมายจริงๆ เรามาทำความรู้จัก 8 ข้อ ที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับจิตใจของคุณ และวิธีการควบคุมพลังพิเศษนี้ด้วยกันค่ะ ข้อที่ 1 ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่า จิตคืออะไร หรือสมองสร้างจิตใจขึ้นมาได้อย่างไร น่าแปลกใจที่จิตใจของเรานั้น มีตัวตนอยู่จริง แต่เราไม่สามารถจับต้องจิตใจนี้ได้ แถมจิตใจนั้นยังสามารถสร้างเรื่องราวดีๆ ให้เกิดขึ้นมากมายอีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้น แม้ว่าจิตใจจะถูกสร้างขึ้นโดยสมอง แต่จิตใจก็สามารถทำงานเป็นอิสระจากสมองได้ด้วย และยิ่งน่าประหลาดใจมากขึ้น เมื่อความจริงคือ จิตใจสามารถเปลี่ยนสมองได้ด้วย เรามาดูว่า คุณสามารถพัฒนาอะไรได้บ้าง เมื่อคุณได้รับทราบข้อมูลนี้แล้ว คงทำได้เพียงรับทราบไปด้วยกับข้อมูลอันน่าทึ่งนี้ แต่หากคุณสามารถสั่งการให้จิตใจทำแต่เรื่องดีๆ คิดบวกๆได้ละ ลองคิดดูว่า คุณอยากให้จิตสั่งการให้สมองเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตให้ดีขึ้นบ้าง เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ ไม่มีอะไรสายเกินไปค่ะ ข้อที่ 2 ความคิด คือวิธีที่คุณพูดกับตัวเอง หากให้อธิบายว่า ความคิดคืออะไร คำตอบคือ มันเป็นวิธีคุณใช้พูดกับตัวเองนั่นเอง เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่า ความคิด การพูดกับตัวเอง อาจจะเป็นเรื่องเดียวกันได้เหมือนกัน เรามาดูว่า คุณสามารถพัฒนาอะไรได้บ้าง จงลองค้นหาสิ่งที่มีอยู่ ลึกเข้าไปในใจของคุณกันหน่อย อะไรเป็นสิ่งที่คุณมักย้ำเตือนตัวเองเสมอๆ อย่าลืมว่า ความคิดเป็นเรื่องที่สำคัญต่อจิตใจมากเรื่องหนึ่ง ขอให้คุณลองนึกหรือคิดดูว่า ตอนนี้คุณอยากจะพูดอะไรกับตัวเองบ้าง ลองพูดแต่เรื่องดีๆ คิดแต่เรื่องดีๆ เชื่อหรือไม่ว่า สิ่งดีๆจะวนเข้ามาหาคุณได้ในที่สุด เรามาดูข้อที่3ค่ะ คุณสามารถดูจิตใจของคุณทำงานได้ มีหลายคนยังไม่ทราบว่า ตัวเราเองนั้นสามารถสร้างความเชี่ยวชาญในการเฝ้าดูจิตของตัวเองได้ โดยรับรู้อย่างมีสติว่า คุณสามารถยืนอยู่นอกจิตใจของตัวเอง และเฝ้าดูสิ่งที่เกิดขึ้นได้ โดยไม่ต้องประสบกับมันด้วยตัวเอง ส่วนการเฝ้าดู บางครั้งเรียกว่า การสังเกตตัวเอง หรือการสังเกตอัตตา ค่อนข้างเป็นส่วนที่แยกออกจากอารมณ์ ต่อเมื่อคุณได้ลองมองลึกในจิตใจของตัวเองได้แล้ว จะทำให้คุณสามารถมองเห็นความคิดและการกระทำของคุณได้อย่างเป็นกลางมากที่สุด ในทางกลับกัน ในส่วนที่คุณเคยมีประสบการณ์ คุณเองก็สามารถรับรู้ได้ว่า มันมีสิ่งที่ประทับใจหรือไม่ หรือคุณรู้สึกว่าอารมณ์ต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ในรูปแบบไหน คุณสามารถพัฒนาอะไรได้บ้าง จงลองมองลึกเข้าไปในจิตใจของตัวเองดูว่า สิ่งใดเป็นตัวฉุดรั้งความคิดของคุณไว้กันแน่ คุณมีความกังวลในเรื่องใดบ้าง คุณเป็นคนที่ชอบคิดวนเวียนเกี่ยวกับเรื่องเดิมๆ ซ้ำไปซ้ำมาหรือไม่ โดยปกติ คุณเป็นคนชอบคิดบวก ชอบพูดกับตัวเองในทางที่ให้กำลังใจ ชอบคิดลบหรือชอบหาวิธีทำร้ายตัวเองหรือไม่ ลองหัดฟังคำพูดของตัวเอง แล้วคุณก็จะเห็นความคิดของตัวเอง เมื่อเห็นว่าคุณเริ่มจะคิดลบไปในทางที่ไม่ดีกับตัวเองแล้ว ขอให้คุณค่อยๆลองปรับเปลี่ยน ให้เป็นคนที่คิดบวก และให้กำลังใจตัวเองให้มากขึ้น แบบนี้คุณสามารถปรับเปลี่ยนนิสัย รวมทั้งความคิดให้พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นได้ค่ะ เรามาดูข้อที่ 4 ค่ะ จิตใจเป็นสิ่งที่ไร้ขอบเขต และจะวิ่งพล่านไปในที่ที่อยากจะไป ทุกคนมักมีจิตที่ไม่หยุดนิ่ง และจิตของแต่ละคนนั้น มักจะเต็มไปด้วยจินตนาการ และเรื่องราวที่ไร้ขอบเขต มีทั้งความคิดที่คิดบวก และคิดลบ มีประโยชน์ และไร้สาระในคราวเดียวกัน พูดได้ว่า จิตนั้นมีความคิดเป็นของตัวเอง โดยที่เราเองไม่สามารถควบคุมได้ แต่คุณสามารถเรียนรู้ที่จะจัดการมันได้ คุณสามารถพัฒนาอะไรได้บ้าง เมื่อคุณเริ่มสังเกตเห็นว่า ตัวเองเริ่มจะมีความคิดและจินตนาการไปไกล และจิตใจเริ่มจะปั่นป่วน แทบจะควบคุมไม่ได้อยู่แล้ว ขอให้คุณตั้งสติ และขอให้พูดกับตัวเองว่า นี่เป็นแค่ความคิดเท่านั้น การคิดแบบนี้ จะช่วยให้ดึงสติและทำให้คุณมองการพูดคุยกับตัวเองได้อย่างเป็นกลาง โดยสามารถใช้เทคนิคของการฝึกทำสมาธิ มาช่วยฝึกจิตให้จิตใจสงบได้ ซึ่งเทคนิคการทำสมาธินี้ จะช่วยให้คุณผ่อนคลายจากความคิดที่ฟุ้งซ่าน และจินตนาการที่ออกไปทางลบ หรือเลวร้ายได้เป็นอย่างดี แถมช่วยให้จิตของคุณได้รับรู้ถึงความสงบของจิตใจอีกด้วย ข้อที่ 5 ค่ะ ความคิดของคุณสามารถเปลี่ยนแปลงสมองของคุณได้ ความคิดของคุณสามารถเปลี่ยนแปลงสมองคุณได้ เมื่อคุณสร้างรูปแบบความคิดใหม่ๆ คิดแต่เรื่องดีๆ ก็เสมือนคุณได้สร้างเรื่องดีๆ ให้เกิดขึ้นด้วย ยิ่งคุณฝึกนิสัยความคิดใหม่ๆ มากเท่าไหร่ เซลล์สมองของคุณก็จะเรียนรู้ที่จะทำงาน และเชื่อมโยงสิ่งใหม่ๆ เข้าด้วยกันมากขึ้นเท่านั้น โดยเซลล์ประสาทที่จะทำงานร่วมกัน จะเชื่อมถึงกันซึ่งจิตใจที่มีความคิดดีๆ สามารถเปลี่ยนแปลงการทำงานของสมองได้อย่างชัดเจน และเป็นระบบ แล้วคุณจะสามารถพัฒนาอะไรได้บ้าง จงลองเปลี่ยนคำพูดและความคิดของตัวเอง ทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่า เริ่มจะหมกมุ่นอยู่กับความโกรธ หรือหงุดหงิดตัวเองทุกครั้งที่ทำเรื่องผิดพลาด ขอให้คุณตั้งสติ และหัดบอกตัวเองใหม่ว่า มันก็เป็นเพียงความผิดพลาดหนึ่งของชีวิต ฉันจะพยายามมีสติให้มากขึ้น เพื่อเรียนรู้จากความผิดพลาดนี้ และจะไม่ทำให้มันเกิดขึ้นอีก หรือจดบันทึกลงในกระดาษไว้ ถึงความผิดพลาดและวิธีแก้ไขให้ดีขึ้น โดยคุณสามารถนำมาใช้กับสถานการณ์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ หากคุณต้องประสบกับเหตุการณ์นั้นอีกครั้ง คุณก็จะสามารถตั้งสติ และแก้ไขเพื่อไม่ให้ความผิดพลาดเกิดขึ้นอีกได้อย่างรวดเร็ว หรืออาจจะพูดทบทวนถึงความผิดพลาด และวิธีแก้ไขเพื่อสร้างความจดจำ ข้อที่ 6 ค่ะ คำพูดที่ให้ความรู้สึกเรียบง่าย สามารถทำให้จิตใจคุณสงบและเปลี่ยนแปลงสมองได้ ทราบหรือไม่ว่า ความเศร้า ความกระวนกระวายใจ หรือความโกรธนั้น ไม่ว่าคุณจะรู้สึกถึงอารมณ์ใดก็ตาม ก็มักจะทำให้คุณรู้สึกทุกข์ใจได้เสมอ งานวิจัยได้บอกไว้ว่า การหยั่งรู้ถึงความรู้สึกของตนเองได้นั้น จะสามารถช่วยบรรเทาความรู้สึกอารมณ์เสีย และช่วยให้คุณรู้สึกควบคุมจิตได้มากขึ้น คุณสามารถพัฒนาอะไรได้บ้าง จงลองสังเกตว่า เมื่อใดที่คุณเริ่มจะมีอารมณ์ต่างๆเกิดขึ้น และเริ่มรบกวนจิตใจแล้วก็ ขอให้คุณลองค้นหาคำที่อธิบายถึงอารมณ์นั้นให้ได้ เช่น รู้สึกโกรธ รู้สึกสะเทือนใจ รู้สึกเศร้า รู้สึกหงุดหงิด หรือรู้สึกไม่โอเคกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้อยู่นะ แบบนี้จะช่วยให้คุณหยั่งรู้ถึงความรู้สึกจริงๆ ของตนเองได้ และรับรู้ว่าคุณกำลังรู้สึกอย่างไร เพื่อคุณจะได้ตั้งสติและเริ่มควบคุมอารมณ์ความรู้สึกนั้นให้บรรเทาลง ข้อที่ 7 ค่ะ สมองของคุณมีอคติเชิงลบ แต่จิตใจของคุณสามารถสอนให้มีความสุขมากขึ้น ต่อเมื่อคุณเริ่มจะรู้สึกว่า มีอคติเชิงลบ นั่นหมายความว่า สมองของคุณสั่งการให้เริ่มตอบสนองต่อความรุนแรง กับสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้น เช่น ภัยอันตราย การคุกคามความผิดพลาด หรือปัญญา สิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณพบเจอกับความสุขได้ยากขึ้น พูดได้ว่า อคติเชิงลบ นี้จะขัดขวางความสุขของคุณได้ง่ายมาก แต่โชคดีที่จิตของคนเรานั้น สามารถฝึกสมองให้มีความสุขมากขึ้นได้ โดยการคิดบวกให้มากขึ้น ความคิดบวกบวกนี้จะช่วยพัฒนาจิตใจทำให้คุณพบกับความสงบ ความสำเร็จ และความสุขได้ในที่สุด และนี่เป็นอีกวิธีของจิตที่คิดด้านบวก ช่วยเปลี่ยนสมองให้ดีขึ้นได้ คุณสามารถพัฒนาอะไรได้บ้าง ลองคิดถึงแต่เหตุการณ์ หรือประสบการณ์ที่คุณรู้สึกว่ามีความสุข โดยการดึงความรู้สึกที่ว่า คุณมีความสุขในเหตุการณ์วันนั้น กลับมารู้สึกมีความสุขอีกครั้ง โดยขอให้คงความรู้สึกอยู่กับประสบการณ์และความสุขนั้นเป็นเวลา 5 นาทีขึ้นไป วิธีนี้จะช่วยฝึกให้ปรับจิตและปรับสมองของคุณ ให้กลับมามีพลัง มีชีวิตชีวา และรู้สึกมีความสุขอีกครั้ง ทำให้คุณมีแนวโน้มที่จะคิดแต่เรื่องดีๆ ทำแต่เรื่องดีๆในทุกๆวัน และคุณก็จะเห็นเองว่า รอบตัวคุณในอนาคตจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา เรามาดูข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 8 การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะเปลี่ยนสมองของคุณแม้ว่าคุณจะอายุมากขึ้นก็ตาม คุณสามารถเสริมสร้างจิตใจของคุณด้วยการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้เสมอ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ เพราะสมองสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับอายุ ทุกครั้งที่คุณฝึกฝนทักษะเดิมๆซ้ำๆ คุณจะได้เรียนรู้ถึงทักษะใหม่ๆ และทักษะนั้นจะแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ โดยทักษะต่างๆ เป็นเรื่องที่สามารถสร้างขึ้นเองได้ สุดท้ายเรามาดูว่า คุณสามารถพัฒนาอะไรได้บ้าง จงหัดเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับทักษะต่างๆของคุณ ทั้งทักษะเก่าและทักษะที่คุณกำลังสร้างขึ้นใหม่ และจงเลือกใช้ความคิดของคุณในทางที่คิดบวก เพื่อสร้างความสุขและพัฒนาตนเองไปในทางที่ดีให้กับชีวิตได้ สวัสดีค่ะ